ตรงนี้เป็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี ชมวิวรอรถไฟมา แดดก็ไม่ร้อนเท่าไหร่วันนี้มีลมเย็นๆพัดมาตลอด เวลาสิบโมงกว่า มีชาวบ้านมาหาปลาด้วย ใส่มอง งมหอย หอยเยอะไหม
พอได้อยู่จ้ะ
มีอยู่ครับ
พอได้
มันหันเป็นพวกหอยกาบหอยไอ้ตัวเท่านิ้วโป้ง
อ๋อ ทางล่างครับหอยลงบ่ทางล่างเคลื่อนใหญ่ไหม
ให้ลงมันบ่หารลงแล้วครับ
อ๋อ
อยาก
อยากมัน
เฮ้ยเร็ว
อ่า
เฮ้ย
อ่า
พี่น้อยไปเอาถุงมา
มันมันมัน
นั่นใส่ไว้ในหันนั่น
นั่นนะถุงโยนลงมา
อยู่นี่เด้อโอ้มึงอย่าลงไปเด้
นะ
โยนขึ้นมา เฮ้ย โอ้แคมปิ้ง
<laughs> ปลาเตือนจับอะไร
เห็นลงน้ำ
อันนี้พี่มาจากทางไหน
มาจากกรุงเทพครับ
โอ้
อุ้ยหนีอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
วันหยุดก็เลยมาว่าจะมาถ่ายรถไฟเลยดิ
รถไฟแล่นลงน้ำบ่
แม่ง
เออรถไฟมื้อนั้นผมมาจักโมงก่อน
หาโมง
หาโมงแรง
จ้ะ
โอ้
<laughs>
แม่นบ่
บ่มันมีหลายรอบอยู่เลย
เออ มันมาเรื่อยๆบ่หรือว่าไง
ก็เห็นเพิ่นแล่นผ่านหลาย หลายรอบอยู่
อันนี้ผมเอาโทรศัพท์ทูไอ้ถ่ายคู่กับรถพี่เลยบ่
ได้ได้ได้
ไอ้ยี่ยาตายเนี่ย
อันแน่
เอ้ยเท่ดีว่ะรถแกค่าเป็นล้าน
มาเพิ่นว่า
เดี๋ยวสีเพิ่นเดี๋ยวสีรถเพิ่นหายเพิ่นต้องถ่ายดอก
มา ไปแล้วสิบนาทีเพิ่นว่าเพิ่นมา
อ๋อ
ข้าแต่ลงทางเลยมาบ่ทัน
ที่ที่ไปไสต่อครับผม
บ่ไปครับก็กลับกรุงเทพ
ยังเอากลับมา
กลับกรุงเทพโอ้มาเที่ยวเล่นซื่อ
แม่น
บักโอมึงว่า
เนี่ยทางยังไง
อีหยังนั่นมันบ่แม่นตื้นๆเลยนั่นน่ะ
อยู่ลึกๆยังไง
จับมันไว้ดิ
เผลอบ่ได้เด้
เขาบอกมันไปอยู่กับลุงออดมัน
โอ้ยได้ดี เจอแต่ก้อนหินเดี๋ยว
โอ้
มันอยู่ในขี้ตม
พากันนี่ก็พากันมาเที่ยวเล่นนี่คือมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานวันหยุด
อ๋อ อ๋อ มาเที่ยวพอดี
ครับเลยพากันมานั่งเล่นอยู่ห้องก็ร้อน
<laughs>
รู้เชื่อได้ไหมครับ เขาหินซ้อน
เขาหินซ้อน
มีช้อน
คือซื้อคือทางปลาจีนแต่
ฮะ
ซื้อคือทางปลาจีนแต่
ครับอยู่กบินทร์บุรี
เออ ว้าคือมาไกลแต่
มาเฮ็ดงานหินภูเขานี่หินก้อนใหญ่ๆจั่งซั้น
เฮ็ดได้หยัง
เฮ็ดอยู่ในรีสอร์ทครับ
อ๋อ
เฮ็ดหินธรรมชาติคล้ายๆจัดสวนครับแต่ว่าพวกผมเฮ็ดแต่หิน
ปูน้ำตก
อ๋อ บ้านอยู่หินซ้อนมาทำงานอยู่นี่
หือบ้านอยู่กบินทร์อันโคราช อันนั้นอยู่ปากช่อง
อ๋อ
ก็พากันมาเฮ็ดหินลูกพี่รับเหมาหินอยู่หั่น
อ๋อ มีวันหยุด
ครับวันหยุดวันจันทร์ขนสากขนโคกมาตำ
<laughs>
<laughs> งมหอยปิ้งกินอย่าลงไปเลยโอ
ใครก็อยู่ห้องเนาะ
ครับเออเออนั่นละ
มีดอก
เยอะแยะ
แค่ไหนแต่กูเอากระบะปูนใส่หลังคารถมาหรือวะ <laughs> การจับมัน
ญาติ
รถไฟมาแล้ว หลังจากรอตั้งนานเกือบชั่วโมง มาดูกันมาดูกัน รถไฟลอยฟ้า หรือว่ารถไฟลอยน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ผ่านไปหนึ่งขบวน เย่ในที่สุด เราก็ได้เห็นดังที่ตั้งใจแล้ว ตั้งใจมาวันนี้ก็เพื่อมาดูรถไฟโดยเฉพาะเลย รถไฟลอยฟ้าหรือว่ารถไฟลอยน้ำที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี ได้เห็นได้เห็นแล้ววันนี้ คุ้มแล้ว มีคนมาขอถ่ายรูปด้วยขวัญใจมหาชน ถ่ายรูปให้เขากัน
กัดเอาเด้อน่ะ
นี่เป็นวิดีโอนี่ เอาสวยๆใช่ไหม
ครับเอาแบบธรรมดานี่แหละ
<laughs> แบบ แบบธรรมดานะ
เดี๋ยวรถพี่มันจะเสื่อม <laughs> ผมไม่เสื่อม
สวยป่ะ
สวยอยู่ครับ
ถูกใจป่ะ พี่เขามาขอถ่ายรูปด้วย
ไป โอ้
<laughs>
หัวตัวผม
เอฟ ซี เอฟ ซี จากไหนไม่รู้
เอฟซีจากก่อสร้าง
F <laughs>
โอ้
คำลาคำลาคำลา มาไทยเฮาเนี่ย เร็วเร็ว
โอ้ยรถเขาอีก
เร็ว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 มาไทยเฮาเนี่ย
ถ่ายได้ถ่ายได้ไม่เป็นไร
มามาไทยเฮาเนี่ยมาไทยหน่อยนะพี่
ครับครับ
เดี๋ยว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 พี่ยืน ข้างข้างหลังนี้ได้ไหม
ได้ได้อะมาถ่ายด้วยกันก็ได้อะ
อ่าพี่ยืนข้างหลัง
มาเพื่อนไทยให้
นี่ต้องเอาทางนี้มันถึงจะสวย
ฮะ
เอาวิวพี่เอาวิวสะพาน
ต้อง ต้องเอาวิวฝั่งนี้จะถึงจะสวย
ก็ หันไปวิวฝั่งนี้ก็ถ่ายฝั่งนี้ไงครับไม่ใช่เหรอครับ
จะเอาวิวนี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อได้ได้ มานึกว่าจะเอาวิว สถานทางรถไฟมันถึงจะสวยไง
อ๋อไม่เอาวิวฝั่งนี้
ได้ได้ได้
ครับ
<laughs> เอาไหนคนถ่ายอ่ะ
เอาครับละ
นี่เขามาขอถ่ายเขามาขอถ่ายรูปด้วย
มาแม่
ชาวบ้าน นักท่องเที่ยว
ครับ เดี๋ยวพี่ยืนข้างหลังนี้
ข้างหลังเหรอได้ได้อ่ะ
หรือหรือจะข้างหน้านี่ก็ได้ด้วยกันเลยก็ได้ด้วยกันเลยก็ได้
<laughs> อ่า
อ่าข้างหลัง
เดี๋ยวแต่พี่เลยอ่ะ
เอาข้างหน้าข้างหน้าก็ได้พี่ ครับครับข้างๆกันนี่แหละเอาข้างๆกันนี่
เออ
เออละ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายเข้ากับแก
แต่กล้องผมมันมันมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
นี่ถ่ายกล้องผม
ฮะ
หนึ่งสองสาม อ่าเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
มาถ่ายคู่กับเพื่อนห้อง เรา
ถ่ายแล้วเมื่อกี้
ลงช่อง คนเผื่ออยู่
แล้วมันจะเข้ามาของผมไหมเนี่ย
ไม่เข้า
ของเข้าของพี่
เข้าของผมอยากเห็นว่าอยากเห็นไปดูใน YouTube
นะ
อยากเห็นต้องไปดูอยากเห็นตัวเองต้องไปดูใน YouTube นะ
นะ เอาถ้าถ้างั้นถ่ายกล้องกล้องอันนี้ของผมใช่ไหมเอาเข้ามามาถ่ายให้นะ
เอาเดี๋ยวสิถ่ายให้เดี๋ยวมึงก็ถ่ายให้กูขึ้น
<laughs>
แล้วถ่ายคู่กับพี่เขา
ฮะ
เอาถือไว้
ยังเอาว่างมาก่อนแม่ เอามาถ่ายคู่กันกับ พี่เพิ่น
เอากดตัวใดแล้ววะ
กดมั่วเลยปะเนี่ย
มาพี่
อืม เห็นปะ
เห็น
มันมองไม่ค่อยเห็นมันแดดแสงแดด มาตรงนี้
โอ้สวย เอาเลยครับสามสี่
ต้องถ่ายแน่นอนถึงจะสวย
ถ่ายหลายภาพเลย
เออเห็นไหม
ขขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาอีก
โอ้สวยว่ะรถ โอเค
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ถ่ายกี่ภาพนะตัวถ่ายกี่ภาพนะ
ฝั่งนี้ถึงจะสวย
อันนี้ไทยข้างนี้
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง ข้างนี้สวยเนี่ย พี่ไปอยู่ตรงนี้
สวยป่ะครับ
ไม่ไม่กล้องอะ
อ๋อ
กล้องมาอยู่ตรงนี้เออ มุมนี้สวยมุมนี้
เออมุมนี้สวยครับ เอาได้ สามค่ะ โอ้ ถ่ายผมเนี่ยบัดเดี๋ยวผมถ่ายกับไอ้ยืนอยู่กับไอ้
สวยไหม
ถ่ายแล้วไม่ได้บันทึกไว้ป่ะเนี่ย
เอ้ยมันก็อยู่ในกล่องอยู่ในโทรศัพท์
มันอยู่ในโทรศัพท์หรือเปล่าพี่ ลองดูให้ผมหน่อย
โอ้โทรศัพท์พี่ <laughs> มันเล่นยังไงอะ
ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นผม ผมไม่ค่อยได้ ไม่เคยได้กดดูมันสักทีไหม
นี่ไงนี่ไง
มันอยู่ในนั้นหรือเปล่า
เอาถ่ายผมเนี่ย
เอออยู่ในโทรศัพท์นี่แหละ นี่ อยู่ในแกลเลอรี่
อ๋ออยู่ในแกลเลอรี่ป่ะ
ครับ
เอานี่ถ่ายผมเนี่ย มันอยู่ในหันแล้ว เร็วๆครับเพิ่นพาไปธุระที่
อืมมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ
บ่จัดแล้วแดดมันจะ
เนาะ แดดแดดแรงจัดนะ
เอา
เดี๋ยวโอ้ยหาขัวมึง
กล้อง กล้องนี้บ้าง
ลืมใส่เสื้อมาปัดถอดเสื้อ
บ่ผมสิถ่ายกับพี่สองคนยืนคู่กับผม
อืม ถอดเสื้อคนนี้ไหม
บ่เอาทางนี้เอามุมนี้
ฮอนแดดเลยดิ
ไหนเอามุมไหน
อีกกล้องหนึ่ง
เอามุมนี้นะ
เห็นทางรถไฟอยู่ปะ
เห็นครับ เอ้าเจ้าก็บอกอีสานเนี่ยตัวไหนไหม
ได้ <laughs> คนอีสานนี่นะ
เนี่ย ไว้ หนึ่งภาพ สอง สาม
พอ
โอเคสามภาพ
ตอนนี้กูก็ได้กลายเป็นดาราแล้วนะพี่ คันยิงแขวให้หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไทยไหมเด้อบ่ได้ใส่เสื้อเลยโอ้ยน่าเกลียดแท้วะ มันน่าเกลียดไหม
เอาเลยเลยตามสบายเลยครับ
ฮะ
ได้ได้ตามสบายเลย
บ่ได้ใส่เสื้อไหมเดี๋ยวเดี๋ยวคำลาจะเฝ้าไป
ไปใส่เสื้อก่อน
ลืมใส่เสื้อไหมเมื่อกี้ไหม
อันนี้มัน จักล้านนะพี่
ใช่ครับโอ้ย รถใส่สิพ่อลาด มาถึง <laughs>
ขอสัก
ไปสิมีเงินเป็นหลาดไปซื้อรถ
ธรรมดาเนี่ย
เอ้ามานี่
แต่งตัวมาแล้ว <laughs>
กูว่าไปถ่ายกูกับรถมั่วไอ้มั่วดีกว่าถ่ายกูกับรถ
มาผมจะถ่ายให้มาถ่ายงามๆเลย
เออ
ฮะ
ถ่ายให้ก็ได้
ถ่ายคู่กันอยู่บ่
บ่ไปไทยคูณกับเจ้าไหม
อ่า
เอาถ่ายคู่กับผมบ่ มา
เมียน
มามา
อ่าผมถ่ายให้ก็ได้
ไปเอาไทย คูณกับเจ้าของรถตัวเนาะ
เปิด เปิดเปิดกล้อง เปิดให้ก็ได้
ได้หมด
แจกเงินปูตัว เงินสิเอา
เปิดกล้อง
เอาเครื่อง ไม่ใช่เครื่องเริ่มต้องเอาตัวไหนเดี๋ยวจะเฝ้า
นี่
ถ้าถ้าถ้า
งามเลยค่อยมาก
ถ้าเราคนจะเฝ้า มีเพิ่งทายเด้อ
เบิ่งเจ้าของใน YouTube เด้อ ติดเจ้าของใน YouTube เนี่ย
เอา
หนึ่ง สอง สี่ภาพเลย
มีภาพเลยบ่
นะตากูอีกรอบหนึ่งพอ
งามบ่
แค่นี้ครับแต่ว่าแดดมันแห้ง
งามบ่เห็นดอก งาม
อ้าวถ่ายผมนี่ พี่อีกรอบหนึ่งบอกเลย ผมจะลงน้ำเลย
โอ้แจ้งดีอยู่เด้อล่ะ
เอา
อืมงามงาม
แจ้งดีงามอยู่เนาะ
เอานี่ถ่ายผมกับเพิ่นนี่เร็วๆ ไวๆกูฮ้อนตีด
อิหยัง
ถ่ายให้นี่เออถ่ายกูกับเพิ่น อีกรอบหนึ่ง
มันเสียค่าจ้างให้เพิ่นเด้อนี่
เสียค่าจ้างในเงินบ่มีพอบาท รออะไร
มาอะไรนอนดีกว่า
ถ่ายกับ เอฟ ซี
อะไรนอนเนาะ
อืม
หนึ่งสองสาม มีอะไรต่างมั้ง
พ่อถาม
นี่กล้องนี่กล้องนี่
จับ
กล้องนี่หนึ่งเห็นอยู่
อืมเห็นแล้ว
หนึ่งสองสาม <laughs> โอเค
เราไปลงในยูทูบ
เอา
วันนี้
สีภาพ
เห็นเลยไปใต้ยากายเขา ขอบคุณค่ะ
สีภาพเดิน
รถไฟมาแล้ว ขบวนที่สอง ไปแล้ว ขบวนที่สองมาบ่ายสองโมงพอดี ครบ ตามความ ตั้งใจไว้วันนี้ ตั้งใจไว้ว่าจะมาดูรถไฟ ลอยฟ้า ก็ได้เห็น เห็นแล้ว ตามความตั้งใจ รถไฟลอยฟ้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จังหวัดลพบุรี โอ้วัวเยอะมากเลย ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
หลายล้าน
อ่า
ล้านกว่าอยู่แล้ว ตัวละสามสี่หมื่นกันแล้ว
มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นด้วย
สองหมื่นกว่าสามหมื่น
ไม่เคยขาย ฮะ ไม่เคยขาย
นี่ไอ้ลูกวัวบ้างไหมครับ
ไม่มี
ไล่วัวมาไล่วัวมาเลี้ยงที่เขื่อนป่าสัก ใต้สะพาน ยี่สิบเกือบสามสิบตัว ไม่ธรรมดา ไปนะ ดูรถไฟเสร็จก็ เดินทางกลับนะครับ มาทางไหนก็กลับทางนั้น หนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโล ถึงห้องที่กรุงเทพ ขอบคุณที่ติดตามชม เกือบเกือบไปเกือบไป พบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไป สวัสดีครับ